สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจปี่น้อยครับ ปี่น้อยไปใจใส่ยกหลอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ได้ปลาลิมหลวงมานี่ครับ นี่ปลาเล็กปลาน้อย อ่ะเอาปล่อยปล่อยอยู่อยู่ตรงแรงมาเซได้ก่อน ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดร้านเตื้อ ปล่อยให้มันออกลูกออกไข่กันนะครับเนาะ ปลาลิม เลาะ ปล่อยก่อน ปล่อยมันบุ่มบุ่มโอ้มันออกลูกออกเต้าเตือได้ ม่วนนะครับเนาะ อันนี้ปลาขาวปลาน้อยเอาให้ปูกินนะครับเนาะ เออพอปล่อยแม่มันโอ้ ปล่อยมันอยู่ตรงแรงมาเซนี่บุ่มบุ่มออกลูกออกเต้านักขนาด ไปไปไปออกขยายพ่อขยายพันธุ์ ไป นั่นไปไปละ ยิ่งเขาปล่อยตัวใหญ่มันออกลูกมาเตือปะโทเนาะ มีเป็น หมูกี่ร้อยตัวนะครับเนาะ ลูกคอกปลาลิมนี่ เดี๋ยวนี้ก็มีเป็นหมูเป็นหมูแล้วครับ อันนี้ก็ให้ปูกินนะครับเนาะ ปลาน้อยตาย นะครับ ไป สุดยอด ถามเมียแล้วเมียไปกินครับเอา ก็เลยเอามาปล่อยให้ก่อน ตัวโลป่ายไปแล้วครับ สุดยอดละ สุดยอดนะครับเนาะ บึ้มบึ้มบึ้มละ เอาปลาลิมหลวงมาปล่อยนะครับเนาะไปใส่ใส่ เอาไว้แต่ว่าครับ พอปรากฏไปหน่อยร้อยหัวแล้ว ยิ่งตัวมันใหญ่นะครับเนาะ ก่อนออกลูกออกเต้าลาย นี่ปรากฏทั้งนั้นเลยนะครับร้อยหัวนี่ ประมาณสี่ห้าตัวโลนะครับเดี๋ยวนี้ประมาณโดยประมาณนะครับบางตัวกับตัวใหญ่ อันนี้เป็นปรากฏทั้งนั้นเลยนะครับที่ร้อยหัวนี่ครับ มันได้น้ำฝนนะครับเนาะ มันจะได้นอกน้ำนะครับ ปีแล้วนะครับเนาะเพราะว่าพี่น้อยไปจอมเบ็ด ได้ตัวน้อยๆมาไปได้ตัวปลวงเป่งนะครับเนาะ นะครับ ได้ปูได้ปลามาปล่อยมันตัวน้อยกับจะมีติกินนะครับเนาะปลากดนะครับเนาะปลากดเหลือง หัวปมโปโค มาปล่อยในสระไว้ครับ ที่ร้อยๆที่หันหันนี่ปลากดทั้งนั้นเลยนะครับปลากดเหลืองทั้งนั้นเลย นี่ครับแม่นหมดครับ ปลากด ถามเมียเมียปกินกับปล่อยเหียก่อน ปล่อยมันออกลูกออกหลาน อยู่ในตรงแรงมาเซนี่บึ้มบึ้มนี่นะครับเนาะ ปลากดเหลืองครับ มีการอายกล้องเหีย แมนโม่นะครับปรากฏลอยลอยนี่ครับปรากฏทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้ขึ้นกินอาหารนะครับมันอันนี้นะครับนอกน้ำฝนกะ พอฝนตกมาสองวันสามวันแล้วนะครับเนาะ มีทุกป่าครับบอดิ ป่าซิวป่าสร้อย ป่าขาวป่าป้อมป๊อก ป่าสลักป่าสะเด็ดนะครับเนาะ ปลาดุกปลาลิม ปลาอย่างเมืองๆไปนะมาปล่อยในโม่นะครับตัวเล็กตัวน้อย เยอะครับเยอะ นักขนาดอันนี้เป็นปลาสร้อยครับนี่ อันนี้คุมปลาสร้อย อ่ะปล่อยปูปล่อยปลาไปเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อยจบคลิปตัวอีกก่อนนะครับเนาะ หันกันมวนอกมวนใจนะครับเนาะ ก็นึกว่าตายไปเชียงมดเชียงซ้ำแล้ว เป็นวัตถุดิบชั้นดีนะครับนี่ ปลาขาวปลาสร้อยครับ ปลางาปลางาปลางาบในปุ่นในปลากดครับ อ้าวเอายามเจ้าเนี่ยว่าคลิปให้ เอฟ ซี แฟนเพจไปน้อยพอตัวอีกก่อนนะครับเนาะ ม่อนครับพอเจ้ามาพอ ลูกคอกปลาลิมเป็นหมู่เป็นหมู่นะครับเนาะตรงแรงมาเชครับ ฝนทำท่า ตกมาเพื่อน้ำละนะครับเนาะแต่คืนบัดตกครับ ตกหน่อยเดียวแต่ว่าแรงนะครับเนาะ นี่บัดตกครับ แล้วปากันคลิปหน้าสวัสดีครับ